อยากให้เห็นว่าถ้าเป็นซางหม่นอุตรดิตถ์แท้ๆเนี่ย หน้าตาลุงช่วยอธิบายหน่อยแล้วก็บอกหน่อยว่ามันต้องเป็นยังไงอ่า ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา สวนไผ่นานาพันธุ์ตอนนี้อยู่ที่ อุตรดิตถ์ตรงนี้เราเรียกอะไรนะเนี่ยท่าปลาเหรอหรืออะไร
เอ่อถ้ำฉลอง
ถ้ำฉลองอ่า
ตำบลถ้ำฉลองบ้านวังแต้
มาพบกับลุงทวินครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ลุงทวินนะครับวันนี้มาดูแปลงของลุงทวินมาดูที่สถานการณ์ไผ่ซางหม่นเนี่ย มัน ตอนนี้คือเศรษฐกิจแบบบ้านเราตอนนี้เขาเรียกว่ามันแย่นะคือเราเองก็พยายามจะหาช่องทางใหม่ๆนะ ใหม่ๆนี่ก็ สำหรับคนที่ยังไม่เคยปลูกนะแต่เรานำเสนอเรื่องไผ่นะครับก็เลยมาดูตั้งแต่ต้นน้ำเลยต้นน้ำคือการผลิตที่นี่นะครับพอดีเราได้เบอร์จากพี่ประดับเขาแนะนำว่าให้มาตรงนี้เลยก็เลยวิ่งมาหานะครับแล้วมาดูทีนี้ก็มาดูเริ่มต้นเลยกล้าพันธุ์อ้าวมาดูครับอันนี้ช่วยอธิบายหน่อยนี่กล้าพันธุ์สวยๆอย่างนี้ต้องใช้เวลาผลิตนานไหมครับ
เอ่อตรงนี้ก็คือเราก็ต้องต้องหุ้มตั้งแต่ช่วงหน้าฝนนะครับ
หุ้มหน้าฝน
ครับผมเพราะเพราะเพราะ
หุ้มหุ้มนานไม่กว่าจะได้เพื่อความมันจะติดรากเนี่ย
เอ่อถ้าถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งก็เริ่มออกเอ่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เริ่มออกรากแล้ว
ตั้งแต่หุ้มไป
ใช่
หุ้มหน้าฝนหน้าฝนคือตั้งแต่ ที่นี่กรกฎาได้ไหม
อ่าหน้าฝน
เริ่มทำที่นี่ที่นี่เป็นใช้น้ำฝนเนาะ
ใช่ฮะใช่ฮะเริ่มตั้งแต่มิถุนา
อ๋อเริ่มมิถุนา
แต่ว่าเราต้องตัดแต่งกิ่งรอไว้ตั้งแต่ประมาณเดือนเมษา ตัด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 ยอดตัดยอดตัดยอด
เมษาตัดแต่งกิ่งไว้ ตัดยอดนี่คือเป็นหน่อใหม่หรือว่าเป็นยังไงหรือว่าเอาตั้ง
ถ้าถ้ามีหน่อเก่าอ่ะถ้ามีหน่อเก่าเราก็เริ่มตัดยอดตั้งแต่เดือนเมษาคือหมายถึงว่าลำเก่า
อ๋อ หน่อเก่า
แต่ถ้าถ้าลำใหม่เนี่ยเราก็จะต้องตัดเอ่อพอหน้าฝนฝนตกลงมาแล้วมีหน่อใหม่เราก็จะเริ่มตัด ตัดคือตัดแต่งไปเรื่อย
อ๋อ ตัดหน่อใหม่ก็ตัดตอนช่วงนั้นเลย
ๆใช่แล้วก็
แสดงว่าหน่อพุ่งมาเราตัดระยะเท่าไหร่ครับความสูง
ประมาณสองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบได้กี่กิ่งล่ะประมาณ
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบกิ่งเลยนะ
ครับ
แล้วเปอร์เซ็นต์ติดเยอะไหมสมมติตัดยี่สิบกิ่งแถวนี้ไม่มีน้ำนี่ได้สักครึ่งมันหรือเกิน
ก็ได้ประได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ โอ้
ครับ
โหดีมากเลยเนี่ย
ครับมันก็อยู่ที่ขึ้นอยู่กับคนทำด้วย
อ่า
ถ้าถ้าคนทำเก่งเขารู้วิธีเขาก็จะได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคนทำไม่เก่งไม่รู้วิธีเขาก็อาจจะได้
อ่า
หกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าสภาพนี้นี่ป่าชำไว้นานขนาดไหนแล้วครับนี่
อันนี้ก็ได้ประมาณ อ่าเดือนครึ่งเลยครับ
นี่เดือนครึ่งถ้าพร้อมจะขายจริงๆถ้าสวยๆต้องทำเท่าไหร่
สองสองเดือนครึ่งถึงสองเดือน ก็ประมาณประมาณสามสี่เดือนขึ้นไป
สามถึงสี่เดือนแสดงว่าฝนแหละเอาง่ายๆเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
หน้าฝนนี่แหละตอนนี้เขาก็ทำรอไว้ก่อนหน้าฝนก็พร้อมเลย
ครับ ครับถ้าเราใส่ทิ้งไว้อย่างเงี้ยอย่างสี่เดือนขึ้นไปเนี่ย
อ่า ครับ
กล้าไผ่เราใส่สี่เดือนขึ้นไปแล้วเอาไปปลูกเนี่ยลูกค้าไปปลูกเนี่ยพอได้น้ำฝนปุ๊บหน่อก็จะขึ้นมามาเลยทันที
พอมันอย่างน้อยสี่เดือนแล้วอะเนาะสามสี่เดือนแล้วอะ
ใช่ครับ ก็แปดเจ็ดแปดปีแล้วครับ
แปดปีนะ
ครับผม
โอ้โหปลูกจากที่นี่ปลูกจากกิ่งทั้งหมดอันนี้อันนี้แปดปีนะเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องนี้อ่ะคุณไปถ่ายนะอันนี้แปดปีเนาะ
ครับ
แปดปีแปดปีนี่โอ้โหนี่ปล่อยแล้วนี่ความยาวของลำน่าจะประมาณสัก สิบเคยเคยวัดกันสิบสองเมตรน่าจะถึงเลยเนาะ
ได้ครับถึงสิบสองถึงสิบห้า
สิบสองถึงสิบห้าเมตรเนาะ
ครับ
โอ้โหลำไอ้ที่นวลๆนี่คือยังอ่อนอยู่ไม้ปีนี้มั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเวลาเราตัดอ่ะก่อนจะพาผมไปดูการตัดเนี่ยไม่รู้มีไหมนะสมมติลุงจะตัดลำที่ตัดได้ตอนนี้อายุที่บอกคือสองปีใช่ไหมหรือเกิน
สองปีขึ้นไปฮะ
สองปีขึ้นไป
นี่ครับ
เวลาเรามองชาวบ้านเรามองเนี่ยมองยังไงอะลุงลองชี้ให้ดูไอ้กรนี้ดิ
นี่นะครับลำนี้เนี่ยลำนี้เนี่ยคือไม้พร้อมที่จะตัดได้เลยนะครับเนี่ยดูดูผิวเขาเนี่ย
ไหนไหนไหนอ๋ออย่างนี้หน้านี้สามนิ้วถึงสี่นิ้วมั้ง
สี่นิ้วครับเนี่ยเนี่ยสี่นิ้วครับ
หน้านี้สี่นิ้วนะ
ครับผมเนี่ย เนี่ยขายได้ลำละเก้าสิบ
อืม เก้าสิบนี่คือตัดให้เขาด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นรถให้เขาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อที่นี่เก้าสิบบาท
เนี่ยครับ
อ๋อไอ้ไอ้หน้านี้เขาไปทำอะไรหรือว่ายิงตะเกียบ
อ่าที่ตัด
ส่วนใหญ่หน้านี้ทำอะไรสี่นิ้วเนี่ย
คือส่วนมากที่ผมตัดขายราคาเนี้ย
อ่า
เขาจะซื้อไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำพวกอ่าบ้านไม้ไผ่พวกอะไรพวกนี้
โอเคโอเคราคามันก็ได้เนาะถ้ายิงตะเกียบมันมันก็ต้องถูกๆอ่ะพูดง่ายเนาะ
ครับผม ถ้ายิงตะเกียบถ้ายิงตะเกียบมันก็ต้องขายเป็นตัน
ตันมันก็สู้เก้าสิบมันไม่ถึงมั้งผมว่า
ไม่ไม่ถึง
เออ เราเราสู้ไปขายแบบนั้นมันได้ได้ดีกว่า
คือคืออย่างอย่างตอนเนี้ยผมต้องการ เพิ่มขึ้น
อ่า
ถ้าผม
ทีนี้มันมีคำถามอีกคำถามหนึ่งที่คนชอบโฆษณากันทั้งหมดเลยคือแท้ทีนี้ผมเนี่ยไปอยู่นู่น ผมก็กระซิบบอกนะผมก็เอามาจากที่นี่นะแต่ว่ามีอยู่กลุ่มหนึ่งเขาก็จะโฆษณาว่าถ้าจะมาของแท้ต้องที่นี่แล้วผมจะไปขายได้หรือตอนหลังมาผมก็จะขายไม่ได้อะสิมันเป็นยังไง
อ่าต ตอนนี้ครับผมบอกเลยที่ผมทำอยู่เนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ทางหมดเนี่ยมันไปทั่วประเทศแล้วครับ
อ่า
ทั่วประเทศ เราก็ต้องดูจากอ่าถ้าคนดูเป็นเขาก็จะต้องดูจากต้นดูจากลักษณะ
อ่า ดูลักษณะมัน
แล้วก็ อย่างอย่างคุณพี่
อ่า
อ่าเอาซางหมดไปปลูกที่สวนของคุณพี่คุณพี่ใช่ไหม
อ่า อ่า
คนจะซื้อถ้าจะอยากจะมั่นใจก็ต้องมาเดินดูสวน
อืม
เดินดูต้นแม่เดินดูต้นแม่ว่าเออใช่ไหมอะไรเงี้ย
ของแท้ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้เราต้องสังเกตดูแล้วว่าต้นแม่หนึ่งลำตรงสวย ไม่คดกิ่งแขนงมีน้อยจาก
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาตรงไหนโชว์ซะหน่อยอยากให้เห็นว่าถ้าเป็นซางหม่นอุตรดิตถ์แท้ๆเนี่ย
ครับ
หน้าตาลุงช่วยอธิบายหน่อย แล้วก็บอกหน่อยว่ามันต้องเป็นยังไงอ่านี่
คือถ้าเป็นถ้าเป็นซางหม่นของอุตรดิตถ์แท้ๆเนี่ย
อธิบายหน่อย อ่า
แขนงเขาจะมีน้อย
แขนงน้อยอ่าแต่นี้ยังมีอยู่เนี่ยใช่ไหม
อ่า อ่ามีมีอยู่มีมีบ้างครับ
มีบ้างใช่ไหม
แต่ว่าไม่เหมือนกับซางพันธุ์ในป่า ไม่เหมือนกับซางนวล
อ๋อ
ถ้าซางนวลเนี่ย เดี๋ยวดูจากกอนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายดูทาง
ไปดูทางนวลกัน
ใช่ครับว่าของในป่าเออซางพันธุ์ในป่าแขนงก็จะมีลกกอลก แล้วก็ลำกอแบะ
กอกระแบะด้วย
ลำไม่ค่อยตรงครับ
อ่า
แต่เนี้ยแขนงก็จะมีน้อยแล้วก็ลำตรงกอไม่แบะอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใบจะใหญ่กว่ากัน
อ๋อลำมันพุ่งเลย
ครับผมใบ
ลำมันพุ่งเลย
ใช่ใบไผ่ก็จะใหญ่กว่ากัน
ใบทางนี้จะใหญ่กว่า
ใช่ครับ
ซางนวลใบมันจะฝอยเล็ก
ใช่ฮะแล้วก็กอแบะ
ๆกอจะแบะโค้ง
ลำโค้ง
นั่นแหละไอ้ซางป่านั่นนะเห็นไหมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ